สวัสดีค่ะ วันนี้จะมารีวิว ดอกบัวญี่ปุ่นจิ๋วนะคะ ซื้อมาจาก Shopee อันนี้เป็นเม็ดบัวนะคะ สั่งมาชุดหนึ่งสิบเม็ด หนึ่งร้อยแปดสิบบาท แล้วก็มีปุ๋ย ปุ๋ยน้ำ เร่งดอก เร่งต้น เร่งรากนะคะ ก่อนที่จะปลูกก็คือเขาก็จะมาเป็นเม็ดๆอย่างนี้เลย เม็ดแข็งมาก เม็ดแข็งมาก เราก็ต้องมาตัดก่อนนะคะ ตัดตูดให้น้ำมันเข้าไปได้ ก็ประมาณนี้ เห็นไหมเอ่ย เนาะ ตัดให้มันเป็นรูนะคะ พอน้ำเข้าไปได้แล้วก็ถึงจะมีการงอกนะคะ มันจะมีตูดแหลมๆ ไม่เอาด้านนี้เนาะ เอาด้านที่มัน เอาด้านที่มันเขาเรียกอะไรอะ เหมือนเป็นจู่ๆเป็นรูๆอะนะคะ ก็จัดการ ต้องใช้ครีมอะ ให้เป็นอย่างนี้นะคะ แข็งมาก ประมาณนี้ สวัสดีค่ะ เมื่อเราตัดตูดเสร็จแล้วนะคะ เราก็หาแก้วหากระบอกหาอะไรก็ได้มาใส่ เราก็ใส่ลงไปเลย แล้วก็เอาน้ำนะคะ เตรียมน้ำลงไปให้ท่วม แค่นี้ก็พอท่วมเม็ด เพราะว่าเดี๋ยวเราต้องเปลี่ยนน้ำทุกวันนะคะ แค่นี้เอง เสร็จแล้ว เดี๋ยวจะถ่ายรูปให้ดูทุกวันนะคะว่าวันหนึ่งเขางอกถึงไหนโตถึงไหนอะไรยังไง บ๊ายบาย